แต่ละวันแม่งเอาแต่บ่นคิดถึงคิดถึงทั้งวัน คิดถึงแล้วแบบ ทำอะไรไม่ได้อะ ได้แค่บ่นอะบ่นแล้วก็คือแบบ เออบ่นคิดถึงอยู่อย่างเงี้ยแล้วแม่งก็ร้องไห้ มันเป็นความคิดถึงที่ทำอะไรไม่ได้เลยอะ จะทักก็ไม่กล้า
ถึงตอนนั้นเธออาจจะมีความคิดใหม่แล้วไม่แล้วไม่ได้อยากมีเขาก็ได้
ก็มันยังไม่ใช่ตอนนั้นไง เธอรู้ได้ยังไงอะ แล้วถ้าเกิดว่า ในตอนนั้นเขายังรักยังรอเธออยู่ แล้วถ้าเกิดว่าเธอไม่เอาเขาแล้วอะ เธอไม่อยากเริ่มต้นกับเขาแล้วอะ แล้วเขาที่ยังรอเธออยู่อะ
ก็ไม่ต้องรอไง เริ่มใหม่ได้ก็เริ่มใหม่กับคนอื่นไปเลยก็ได้ แต่แบบถ้าถึงตอนนั้นแล้ว เออ เขายังอยากคบกับเธอ เขายังอยากกลับมา ถึงตอนนั้นเธอมีคนใหม่ อืม มันก็เป็น มันก็ผิดที่เขาเอง ก็ช่างหัวเขาดิ
ก็เขาไม่ได้อยากมีคนใหม่ ถ้าอย่างเงี้ยเออเรา
แต่ในตอนนี้เขายังไม่พร้อมเว้ย เขายังเหนื่อยอยู่
เขาไม่อยากให้เธอหายไปเลย
ก็ไม่ได้หายไปไหนก็ไม่ใช่ว่าจะบล็อกจะอะไรสักหน่อย
เธอก็ไม่ต่างกันอะ เธอก็อยู่ตรงนี้แต่แบบ เออเราก็คุยกันเหมือนเดิมไม่ได้ เขาคิดถึงเขาก็ไม่สามารถบอกได้ อยากคุยด้วยอยากโทรหาก็ทำอะไรไม่ได้ ยิ่งแบบ ทุกอย่าง สีแชทชื่อ คู่แต่งงานอะไรต่างๆไม่ทำใจที่จะเอาออกไปได้เลย ไม่อยากเปลี่ยนไม่อยากทำอะไรทั้งนั้นเลย เขาก็อยากให้เธอลองคิดดูดีๆอีกทีอะ
จะให้เขาคิดอะไรอีก
ก็เธอก็คิดไงว่า ว่ามีเขากับไม่มีเขาอ่ะ คือถ้ามีเขาเธอก็มีความสุขดีไหม เขาก็อยากให้เธอแบบ เออแบบเธอไม่ชอบอะไรเออเธอก็บอกได้ ก็คุยกันก็เปิดใจคุยกันคือถ้าเกิดว่า
อืม
มันไม่ work จริงๆอ่ะ
ก็ดีไง มีเธอมันดี แต่แบบ ยังไงอ่ะมันก็มีความไม่เข้าใจกันมีความที่แบบ เข้ากันไม่ได้
ก็มันก็ปรับกันได้ไง
ไม่เว้ยคือแบบมัน
คือ
เรื่องเดิมๆอ่ะ ตอนที่เราทะเลาะกันครั้งล่าสุดมันก็ มันเดิมไหมเธอมันเดิมไหมคือเขาพูดหลายรอบมากแบบ ก่อนที่เราจะมาเลิกกันเนี่ยคือเขาคิดว่าเราจะทะเลาะกันเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก่อนหน้านี้แล้วมันก็ยังแบบเกิดขึ้นอีกอะแล้วแบบ เขาก็ทนไม่ไหวอะแต่ แต่ถามว่ามันดีไหมก็เออมีเธอแบบโดยรวมๆแล้วคือมันดีดีมากเลยไอ้เขาแบบ อืมแต่แบบ ในส่วนที่มันไม่ดีมันก็ มีไง แล้วมาถามในส่วนที่ไม่มีเธอในตอนนี้ถามว่ามันดีไหมมันก็ยังไม่ดีมันก็แบบ แย่ถึงขั้นแย่เลยแหละ แต่ก็ ถึงได้บอกไงว่า ในตอนที่เขาใน ในตอนที่เขาตั้งหลักได้ อะไรอะไรมันอาจจะดีขึ้นก็ได้ แต่ตอนที่มีเธอคือมันดีมากเลยนะเว้ยคือเขาไม่ได้บอกว่าเธอไม่ดีนะเว้ย คือแบบมันมันมันดีมันดีมากแบบ มากมากถึงมากมากที่สุดแต่แบบ ก็นั่นแหละ คือในตอนที่เราไม่ได้ทะเลาะกันอะ คือแบบ มันดีที่สุดแล้วอะ แต่ก็อย่างว่ามันคือมันมันไม่มีวันไหนที่เราไม่ทะเลาะกันเลยเว้ย
มันมี ทำไมจะไม่มี
แต่เราทะเลาะกันแทบทุกวันเลยนะเธอ ยอมรับไหมล่ะว่าบางครั้งอะ ทะเลาะกัน แล้วดีกันแล้วอะแต่ก็ยังมีน้อยๆมีอะไร
ไม่ แค่แบบ เออแม่งทะเลาะกันแล้วแบบดีกันอย่างเงี้ยเออเขาก็ดีใจแล้วเว้ยก็สบายใจแล้วเว้ย สบายใจที่แบบเออไม่ไม่ต้องมานั่งทะเลาะกันอย่างน้อยมันก็ดีกันแล้ว ก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมคุยกันดีๆเหมือนเดิม ถ้าเรารักกันจริงๆมันก็ปรับกันได้ไงเธอ เขาก็บอกเองอะว่าเขาจะทำให้มันดีขึ้น แล้วเขาก็รู้ตัวว่าเขาก็ผิดเองที่เขาแบบ เออมันก็งี่เง่าเกินไปอะ เขาก็รู้ตัวก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้ตัวก็ไม่ใช่ว่าเขา เออ อยู่ดีๆก็ไปว่าเธอเออเธอผิดเออเขาก็รู้ว่าเขาผิดเอง คือถ้าอย่างเงี้ยเออเขารู้ว่าเธอไม่โอเค เธอไม่อยากทำอะไรแล้วไม่เอาอะไรเลย แต่คือในเดือนเนี้ยในซีซั่นเนี้ยเออเธอก็พักก่อนก็ได้ ซีซั่นหน้าเธอก็เริ่มใหม่ก็ได้ เขาจะไม่ว่าเธอเลยไม่อะไรเลย คือซีซั่นเนี้ยเออเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้ว่าเธออยู่แล้ว เพียงแค่แบบ เออเขาก็เขาก็น้อยอ่ะเขาก็น้อยสะสมอ่ะคือเขาก็ไม่ได้อยากหาเรื่องไม่ได้อยากทำให้เธอไม่โอเคเหมือนกันอ่ะ ต่อไปถ้าอยู่ในจุดที่แบบ เออเธอไม่มีเวลาว่างเลยเธอทำงานเนี่ยเออยังไงสุดท้ายแล้ว เขาก็ต้องทำความเข้าใจอยู่ดีว่าเออเธอทำงานนะ เธอไม่ได้มีเวลาว่างมาคุยกับเขาเหมือนเดิมนะ คือต่างคนมันก็ต่างต้องมีหน้าที่อยู่แล้วอะ แค่ในตอนนั้นเออเขาก็ขอเขาก็บอกว่าเออ แต่เขาจะเข้าใจให้มากขึ้น เขาก็รอเขาก็รอได้ เขาก็ไม่คิดว่าสุดท้ายแล้วผลมันจะออกมาอย่างเงี้ย ก็คือพอมันออกมาอย่างเงี้ยแล้วก็ โคตรเสียใจเลยเว้ย
รู้อะ แต่ในความคิดเขาคือถ้าเขาไม่เป็นแบบเนี้ย มันก็จะทะเลาะกันแต่เรื่องเดิมๆอะ เขาว่ามันไม่จบไม่สิ้นอะ
เนี่ยเธอเป็นแบบนี้เขา เขาก็ไม่ได้ว่าเธอเลย เขาก็รู้ไงว่าเธอไม่โอเคเออเธอไม่โอเคเธอก็พูดไงเออเธอก็แสดงออกให้เขาเห็นก็ได้ว่าเธอไม่โอเค สุดท้ายแล้วยังไงเขาก็
ไม่เว้ย
ก็อยากให้เธออยู่ด้วยอยู่ดี
อ๋อ
อ๋อ
บางทีการง้อมันก็ไม่ใช่เรื่องดีเสมอไปเว้ย อย่างที่เธอนอยเขานอยเขาแบบเนี้ยเออพอเขาไปง้ออะรอบหน้าเธอก็นอยเรื่องเดิมๆอีกอะ โดยที่ไม่มองว่าเขาทำอะไรอยู่ ไม่ก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่าเขาไม่เป็นแบบเนี้ย
ก็อย่างที่บอกไงว่ามันก็ดีแล้วไงที่เธอเป็นอย่างเงี้ย มันก็ดีแล้วที่เธอแสดงออก แสดงออกมาว่าเธอไม่โอเค คือเขาเขารู้ว่าเขางี่เง่าในเรื่องนี้เขาไม่ เขาเอาแต่ใจในเรื่องนี้อย่างเงี้ย เออเขาก็จะได้รู้ว่า มันมันเกินไปนะ คือเขาอ่ะเขาทำเกินไปนะเขาเอาแต่ใจเกินไปนะ คือเธอต้องการอะไรเออเขาก็ทำให้ได้หมดเลยเว้ย
ตอนนี้เขายังไม่ได้ต้องการอะไรเลย
แต่ก็แบบก็ ก็ขอแค่ให้เธอพูดให้เธอ ให้เธอบอกว่าเธอไม่โอเคในเรื่องนี้ไม่โอเคแบบนี้
สุดท้ายแล้วเขาก็ยังยืนยันคำเดิม ว่า เขาอยากลองอยู่แบบนี้ไปก่อน
แล้วถ้าเธอไม่กลับมาหาเขาล่ะ ถ้าต่อไปเธออยากอยู่คนเดียวล่ะแล้วเขารอเธออยู่ล่ะ
ไม่ต้องร้อง
เขาตั้งใจจะโทรหาจะคุยตั้งแต่เมื่อคืนแล้วอะ แต่คือเมื่อวานนี้เขาเหนื่อยแบบ ทุกวันอะเขาเหนื่อยแบบ บางทีเขาร้องไห้จนเขาหลับไปอะ แล้วคือเขารู้ว่าเขาจะหลับเขาก็ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ทุกๆสามสิบนาทีเขาก็ตื่นมา เมื่อคืนเขาก็มารอตัวเขาก็รอรู้ว่า ตัวจะออนตอนไหน เขาก็ไม่เห็นตัวออนเขาก็ตั้งนาฬิกาปลุกทุกๆสามสิบนาทีแล้วเขาก็ตื่นมาดู ครั้งสุดท้ายไม่น่าจะตีสองครึ่งมั้ง เมื่อคืนอะ
เขาหลับตั้งแต่สามทุ่มแล้ว
ก็ตั้งไว้อีกตลอด เขาก็ตั้งไว้ตั้งแต่ ทุกครั้งอะตั้งแต่เที่ยงคืนอะ เที่ยงคืนครึ่งตีหนึ่งตีหนึ่งครึ่ง ตั้งไว้จนถึงตีสามครึ่งอะแต่แบบ รอบตีสามน่าจะไม่ตื่นแล้วอะ
เขานอนได้สามทุ่มแล้ว
ก็รู้ว่าเธอนอนเขาก็รออยู่อะ